ศาลตัดสินมาให้จำคุกตลอดชีวิต ยังไม่แค่นั้น เขาก็พิจารณาต่ออีกว่าหนึ่งเป็นคนที่ไม่เคยต้องโทษมาก่อนเป็นความผิดครั้งแรก
อ๋อ
นะฮะแล้วก็
เขาอาจจะรู้ว่าเราหลงระเริง
สอง มันเป็นขั้นมันเป็นกระบวนการขั้นตอนของเขาอยู่แล้วนะ
การพิจารณาของเขา
เมื่อตัดสินเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาวิเคราะห์อีกว่าคนเนี้ยเคยต้องโทษไหมไม่เคยต้องโทษนี้เป็นครั้งแรก
ครับ
ก็จะลดให้ และก็รับสารภาพด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเพราะฉะนั้นก็เลยลดโทษให้
เหลือ
เหลือ เดี๋ยว ตลอดชีวิตนี่ปรับอีก4 ล้านนะ
โอ้โห กูจะเอาเงินจากไหนมาใช้มึงติดคุก
ปรับเงิน ปรับอีก4 ล้าน
ไม่บอก
เขาลดโทษให้เหลือ25 ปีแล้วก็ปรับ2,100,000 บาท
โอ้โห
นะฮะปล่อยตัวออกมาวันที่17 กรกฎาคม 56 รวมระยะเวลาแล้วก็คือ10
ฮะ
ปี 8 เดือน
เขาได้ปล่อยไวเพราะอะไรครับพี่เขาประพฤติตัวดีถูกต้องไหมพี่
ถูกต้องครับผม
ไม่เคยมีเรื่องมีราวไม่เคยเกี่ยวข้องกับการนำเข้ายาเสพติดยาเมา
ถูกต้อง
เขาก็เลยพิจารณาให้คุณเป็นนักโทษก็จริงแต่ออกมาใช้ชีวิตกับโลกภายนอกแต่ถามว่าถ้าคุณไปโดนจับเมาแล้วขับเนี่ยพี่ติดไหมติดยาวเลยนะ
ติดครับผม
ณ
บวก
ช่วงเวลานั้น
ฮะ
เพราะว่าเนี่ยครับคนทำดีเขาก็มีการพิจารณามีคณะกรรมการตามกระบวนการของเขา
ใช่
เพื่อได้ออกมาใช้ชีวิตไวเพราะถามว่าจริงๆแล้วอ่ะโทษ25คดียา ติด10 ปีเนี่ยน้อยมากนะ
ครับ
พอถึงเวลา ที่เรารู้ว่าเราจะปล่อย พี่คิดไหมว่าพี่จะออกมาทำอะไร
ก่อนถูกจับนะ
ครับ
ตอนที่เป็นทหารนะฮะแต่ไม่ได้ไปทำงานที่ทหารมา
ครับ
ตอนนั้นนะผมเปิดร้านขายปลาอโลวาน่าหรือปลามังกร
อืมอืมอืม
กับปลาหมอสีเมื่อกี้ถามว่า ก่อนพ้นโทษคิดไหมว่าจะออกไปทำอะไรผมก็จะมาทำฟาร์มนี้แหละและผมก็ได้ทำด้วยนะฮะ
ใช่ พอออกมาก็ได้ทำด้วย
ยังออกมายังไม่ได้ทำทีนี้ต่อมาเนี่ยผมไปได้วิชาการทำแหนมมาจากในคุก คุณนัทรู้ไหมว่าอยู่ในคุกอ่ะ ผมทำแหนมขาย ก็ ขายแหนมอะไร 20 บาท
แหนมนะซื้อไปทอด
โอ้โห
ตีไข่นะ
บิน นี่ยาวเป็นหมื่นเลยนะเก็บได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่ว่าเมื่อออกมาปุ๊บเนี่ยยังไม่มีทุนทำอะไรก็ยังไม่ได้ทำอะไรก่อน
ครับ
ทีนี้ก็มานึกได้ว่าเอ๊ะ เรามีวิชาในการทำแหนม
อ่า
ผมก็เลยมา ขั้นแรกเลยผมมาอยู่ที่ปทุมธานีก่อนอยู่ที่คลองสามปทุม
ครับ
นะฮะเช่าบ้านอยู่มีเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันเขา ทำงานอยู่ นิคมอุตสาหกรรมนวนครนะเราก็มาอยู่ใกล้ๆเพื่อนเช่าบ้านอยู่คนละซอยในหมู่บ้านเพื่อน
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ซื้อเครื่องมือในการทำแหนมมันมีทั้งเครื่องมือ เครื่องหั่นหนังแล้วก็เครื่องคลุกเคล้า
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วตอนนั้นก็ยังทำแหนมห่อใบตอง
ครับ
นะฮะโดยมีลูกน้องเป็นพวกพม่า
อ่า
นะฮะลูกน้องก็ค่อยๆมาทีหลังนะฮะก็ทำอยู่พักหนึ่ง ประมาณปี2ปีนะฮะก็ไม่รุ่งเรืองอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำอะไรเนี่ย ถ้าเรามี หลายๆอย่างในตัวเรานะมีวินัยมี เป็นคนที่ ประหยัดมัธยัสถ์อดออมหรืออะไรเนี่ยแล้วก็มีการ บริหารสิ่งที่เราทำได้บริหารกิจการที่เราทำได้เนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จถึงว่าไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็อยู่ได้แต่ทีนี้ด้วยความที่ผมเนี่ยแหนมผมขายได้อร่อย
ครับ อือฮึ
นะฮะตั้งแต่คลอง1ยันคลอง16ไอจะสุดนครนายกแล้วเนี่ยกินแหนมผมทั้งนั้นทุกตลาดนัด
ครับ นั่นนะ
นะแต่ว่า ด้วยความที่ ไม่สามารถที่จะบริหารธุรกิจอันนี้ให้มันเจริญรุ่งเรืองไปได้ก็แหนมก็ล่มลงไปทีนี้ก็ไปมีที่นาอยู่ที่สระบุรีที่บ้านเกิดนะ9ไร่ก็เริ่มทำแล้วตอนนี้ปลาสวยงามเริ่มมาแล้วนะ
นะ
ก็ ขุดที่นาเนี่ย
ทำตามความฝันที่ออกจากคุกแล้ว
ขุด ที่นา9ไร่เนี่ยก็ขุดร่องรอบเลยแล้วก็มีบ่อตรงกลางมีเนินสวยงามเอาไว้สร้างบ้านบ้านยื่นไปในน้ำด้วย
อ่าอ่า
แล้วก็มีบ่อเล็กอีก4บ่อ
ครับ
นะฮะเหมือนลูกเต๋าอะ
อ่า
เล็กลูก5นะ
ครับ
แล้วก็มี กรอบ ตีกรอบด้วย เพื่อเป็นให้น้ำไหลรอบนะฮะ เรียกง่ายๆว่าคุณอยู่บนพื้นดิน9ไร่เนี่ยอยู่ตรงไหนคุณสามารถเอา ตักน้ำมารดต้นไม้ได้ทั่วเลย
อ่าอ่ามีน้ำล้อมรอบ
นะฮะ มีน้ำทุกจุด
อ่าอ่า
ซึ่งเดินเข้าไปประมาณ 30-40 เมตรเนี่ยเจอน้ำแล้ว
ครับ
นะตลอดเพราะฉะนั้นจะปลูกพืชหรืออะไรก็สะดวก
ครับ
นะแต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่า ไม่มีงบที่จะทำต่อ
อ๋อทุกอย่างมันต้องเป็นเงินนะนะพี่นะ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าแล้วเนี่ยมายังไงนะฮะ อันเนี้ยมันก็เกิดจากเราเนี่ยเป็นคนที่ เวลาไปเจออะไรเนี่ยเราก็จะพลิกแพลงแล้วก็ถ้ามันดีเราก็จะยึดมาเป็นของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมเนี่ยเป็นนักกีฬามาทั้งชีวิตตอนเด็กๆผมก็จะเตะฟุตบอล
ใช่
นะฮะแล้วก็เล่นตะกร้อพอไปอยู่ในคุก10 ปีผมก็เล่นตะกร้อทีนี้ออกจากคุกมาเนี่ยผมก็อยากจะให้ลูกเนี่ยเป็นนักตะกร้อเหมือนผม
อืม
นะฮะผมอยากให้ลูกเป็นนักตะกร้อเหมือนผมแต่ทีนี้การที่เราจะให้คนที่ยังไม่เคยเตะตะกร้อเนี่ยมาเตะเก่งเนี่ย
มันยากนะ
มันยากนะมันไม่เหมือนบอลนะบอลนี่ยังเตะมั่วๆเลี้ยงแล้ววิ่งตามได้แต่ตะกร้อเนี่ยจะเตะยังไงไม่ให้มันร่วงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
อ่าใช่ใช่มันต้องใช้เวลา ใช่ เอาง่ายเตะแค่ให้ลูกมันอยู่กับตัวเราเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าต้องสร้างความเป็นนักกีฬาให้ลูกซะก่อน
ครับ
ปูพื้นฐานซะก่อนมีอยู่วันหนึ่ง ผมก็ search ใน Google ไปเจอ แก่งกระจาน เขื่อนแก่งกระจานเพชรบุรีมีการจัดงานวิ่งมาราธอน
ครับ
นะผม
เดี๋ยวพี่มันไม่เกี่ยวกับตะกร้อเลยนะ
ก็ไม่เกี่ยวไง แต่วิ่งมาราธอนไงมันเป็นกีฬา
<laughs> อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เฮ้ย ต้องปลูกฝังความเป็นนักกีฬาให้ลูกก่อน
นักกีฬาอ๋ออ๋อครับ
กูจะพาลูกไปวิ่งเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยนะ เราบ่ายๆเนี่ยเราเก็บของขึ้นรถเลยเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานลูกก็ search เลยนะเขื่อนแก่งกระจานโอ้ย
มีที่เที่ยวที่ไหนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
อยากไปอยากไปเสร็จแล้วเสร็จกูหลอกมันไปวิ่งไปถึงปุ๊บมีงานวิ่งด้วยเฮ้ย มีงานวิ่งด้วยเฮ้ยเราผมทำเป็นไม่รู้นะเอ้ยเดี๋ยว
ไปวิ่งกันไหม
เราวิ่งกันไหม
<laughs>
เรามาเที่ยวแล้วก็เช้ามาวิ่งกันไหม เขาจะให้วิ่งเหรอป๊าเอาว่าเอาให้วิ่งนี่มันมีสมัครเห็นไหมเสียเงินสมัครนะ
เออ
ปรากฏว่าผมก็พาลูกไปสมัครวิ่งนะฮะลงวิ่งครั้งแรกก็4กิโลเมตร
ครับ
ลูกชายวิ่ง4กิโลเมตร2คนนะฮะกับผมลงวิ่ง4กิโลเมตรด้วยกัน ครั้งแรกในชีวิตเลยพอวิ่งเข้าเส้นชัยเสร็จปุ๊บก็ได้รับเหรียญคนละเหรียญโอ้โหดีใจมาก
ได้หมดทั้งสามคนเลย
ลูกผมก็บอกว่าเอาป้าเขามีถ้วยรางวัลด้วยเหรอเอามีดิเอ้า
อืม
ทำไมไม่บอกอะจะได้วิ่งให้เข้าเส้นชัยก็หนูวิ่งมาไม่มีใครวิ่งมาเลยหนูวิ่งมาคนเดียวเสร็จแล้วหันมาไม่มีใครหนูก็เลยเดินไง
<laughs> เออเขาไม่รู้อะนะ
เขาก็เลยแซงเข้าเส้นชัยกันไปหมด
เออ
ก็เลยไม่ได้รางวัล
ครับ
หลังจากนั้นมาก็ฝึกซ้อมกัน อ่ะต่อไปนะชอบแล้วใช่ไหมต่อไปเข้าแผนเราแล้วลูกชอบแล้วต่อไปเราจะไปเที่ยวจังหวัดไหนกันดีก็ไป
ตาม
search ต่อก็จะเป็น เกตเวย์ซิตี้ที่ฉะเชิงเทรา
ครับ
นะฮะ สนามที่2เราก็ไปแข่งอีกนะแต่สนามนี้มีการซ้อม นะ
อืมเต็มตัวเต็มตัว
อยากขึ้นรับถ้วยรางวัลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการซ้อมตอนเย็นเลิกโรงเรียนมาเล่นเกมใช่ไหมพอ6 โมงเย็นใกล้จะค่ำก็พาลูกเปลี่ยนชุดกีฬาแล้วก็วิ่งกันออกกำลังกายรอบหมู่บ้านนะฮะซ้อมทุกวันนะฮะ
ครับ อืม
สนามที่2ที่ฉะเชิงเทราเนี่ย ก็ผมลูกชาย2คนแล้วก็ลูกสาวคนโตเราวิ่งลงวิ่ง5กิโล ผมกับลูกชาย2คนไม่ติดอันดับแต่ลูกสาวเนี่ย ไปติดอันดับเขาให้อันดับ ใครวิ่งเข้าที่1ถึง10เนี่ย
อ่าฮะ
จะได้ขึ้นรับรางวัลบนเวที
ลำถ้วย
ปรากฏว่า ลูกสาวเนี่ยติดเป็นคนที่10พอดีโอ้โห5คนเนี่ยได้ถ้วยรางวัลด้วยได้ตังค์ด้วย
อ่าฮะ ครับ ครับ
แต่ไอ้5คนหลังเนี่ยไม่ได้ถ้วยแต่ได้ตังค์ลูกสาวได้ตังค์300โอ้โหดีใจมากว่า
แต่
เราไม่เคยเป็นนักกีฬาวิ่งมาก่อนแต่ว่าเรามาแข่งแค่2ครั้งลูกเราเนี่ยได้ขึ้นเวทีแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องซ้อมกันอีกโอ้โหทีนี้ ซ้อมกันอย่างจริงจังมากซ้อมกันมากเลยแล้วก็มาประสบความสำเร็จโดยไม่ได้ตั้งใจที่สะพานพระราม8ไปถึงประมาณตี
จริงจังเลย
4ตี 5เพื่อจะไปสมัครเขาจะวิ่งกันประมาณตี
ครับ
5 6 โมง พอไปสมัครเขาบอกว่าพ่อจะสมัคร10กิโลลูกจะสมัคร5กิโลเขาบอกว่า เต็มหมดแล้ว
อ้าว
เต็มหมดละไม่ได้วิ่งละทีนี้เขาก็มาสังเกตลูกผมตัวเล็กๆเนี่ย2 คน3 คนเนี่ยเป็นพ่อลูกกันเปล่าบอกใช่เนี่ยพ่อลูกผมมันมีอีกอย่างหนึ่งนะครอบครัวเอาไหมเป็นยังไงครับคือครอบครัว3 คนเนี่ยเป็นพ่อแม่ลูกก็ได้ พ่อลูกลูกก็ได้
อ่า
แม่ลูกลูกก็ได้
อ่า
แล้วมีถ้วยรางวัลด้วยนะ ถ้า5 ครอบครัวที่เข้าก่อนเนี่ยเขามีตอนนี้มีสมัครมาประมาณ 40-50 ครอบครัวเนี่ย ถ้าคุณวิ่งเข้า 1 2 3 4 5 คุณก็จะได้รับถ้วยด้วยนะ
ทั้งหมด อ่า
ก็เลยสมัครครอบครัว นะฮะแล้วก็ลงแข่ง พอลงแข่งปุ๊บปรากฏว่าได้รองชนะเลิศอันดับ3ก็คือวิ่งเข้ามาที่4ได้ถ้วยรางวัล
อ่า อ่า
และนั่นก็คือ การจุดประกายการเป็นนักวิ่งมาราธอนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหลังจากที่ได้ที่4เสร็จปุ๊บอาทิตย์ต่อมาที่อบจ.สิงห์บุรี
อือฮึ
ไปแข่งที่สิงห์บุรีปรากฏว่าได้ครอบครัวอันดับที่ 1 5 กิโลเมตร
อือหือ จากสี่ไปหนึ่งเลยทีนี้
จาก 4ไปอันดับที่1เลยพออันดับที่1นะทีนี้มึงเอ๋ยขึ้นรับถ้วยโอ้โหอันดับที่1แล้วสิงห์บุรีเนี่ยมันจะมีครอบครัวที่เขา ครองแชมป์อันดับที่1 มาทุกปีก็
เอาตัวเต็งตัวเต็งตัวเต็ง
มาเมื่อไหร่ก็ได้มาเมื่อไหร่ก็ได้พอเรามามืดเข้ามาปุ๊บได้ที่1ปุ๊บโอ้โหหลังจากนั้นเนี่ย เท่ากับสนามที่5แล้วนะพอได้ที่1ที่สิงห์บุรีแล้วเนี่ยซ้อมกันอย่างหนักมากแล้วก็ทุกอาทิตย์เราก็จะต้องเป็นล่าถ้วยรางวัล
ครับ
นะฮะแล้ว จากวันนั้นก็ลพบุรีก็ที่1ไป เรียกว่า ไปสนามไหนก็จะที่1ตลอด
ครับ
นะฮะจน มามีการแข่งขันCWX มาราธอน circuit นะฮะ Queen's Cup ก็คือชิงถ้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของเรานะฮะ
อืม
เป็นการแข่งขันที่ ข้ามปีเลยนะ จะต้องแข่ง10สนาม
วิ่งข้ามปีเลย
เดือนละสนามก็คือวิ่ง10เดือนเลย
ครับ
นะฮะครั้งแรกเลยสนามแรกที่อุดรสนามที่2ที่ชลบุรีสนามที่3ที่ภูเก็ตแล้วมาขอนแก่นแล้วไปเชียงใหม่แล้วมาระยอง แล้วไปอ่างทองเสร็จแล้วก็มานครปฐมแล้วก็กรุงเทพ9สนามเสร็จแล้วไปชิงแชมป์กันที่กระบี่เป็นสนามสุดท้ายซึ่งครอบครัวของผมเนี่ย เขาให้แข่ง10ครั้งเนี่ยเขาเอาคะแนนที่ดีที่สุด7ครั้ง
รวม
รวม7ครั้งเพื่อจะมา คัดคะแนนโดยให้ ผู้ชายเดี่ยวก็คือผู้ชาย10คนผู้ชาย7คนผู้หญิง7คนนะฮะส่วนครอบครัวเนี่ยให้ครอบครัวเดียว
อืม
เท่านั้นปรากฏว่าใน10ครั้งเนี่ย ผมได้ที่1 6 ครั้ง
อืม
แล้วได้ที่2ครั้งหนึ่ง
อืม
นะฮะก็เท่ากับว่ารวมคะแนนแล้วก็ได้อันดับที่1ก็ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระราชินี
ขึ้นรับเลยพี่
ขึ้นรับบนเวทีเป็นตัวแทนพระองค์
โอ้โห อืม
รับกับรูปนะฮะไปรับกับรูปจัดพิธี
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการวิ่ง
ที่จังหวัดกระบี่ ครับผม
ในการแค่จะปลูกฝังโลกให้เป็นนักกีฬา
ครับจากที่จะเป็นนักกีฬาตะกร้อตะเก้อไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่เอาแล้ว
แม่งวิ่งอย่างเดียวครับผมฮะแล้วหลังจากนั้นก็อ๋อที่ผมพูดเนี่ย
วิ่งดีกว่า
ถ้วยสมเด็จพระราชินีเนี่ยปี58กับปี59 10 เดือนนะฮะจริงๆแล้วเราได้ถ้วยพระราชทานมาก่อนนั้นก็คือปี 57ปี 57เนี่ยเดือนพฤศจิกาก็ไปได้ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะฮะ
ครับ นะ อ๋อ อืม
ในรายการเขาชะโงกซุปเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน นะฮะรับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ นะฮะปี57 วิ่งกัน3คนแต่เวลาขึ้นรับถ้วยเนี่ยขึ้นรับคนเดียว
อืม ครับ
ก็ให้ลูกชายคนโตขึ้นไปรับแล้วเราก็สัญญากันว่าปีหน้าเราจะมาอีกและเราจะต้องติดอันดับอีกและให้น้องเป็นคนรับบ้าง
อืม ผัดกันผัดกันรับ
เสร็จแล้ว ถ้าน้องเราทำสำเร็จปุ๊บ อีกปีนึงเนี่ยเราก็จะต้อง ขยันซ้อมอีกนะเพื่อให้ป้าขึ้นรับด้วย
<laughs> นี่ดีน่ารัก
นะ แล้วเราก็ทำสำเร็จใน3ปีก็คือปี57ลูกชายคนโตรับ
ครับ
รูปนี้ฮะ
โอเค
เสร็จแล้วก็
เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ
ปี 58ปี58ก็ลูกชายคนรองนะฮะรูปอยู่ตรงนู้นนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ปี59ก็ตัวผมเองนี่ฮะ
อืม 3 ปี
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ
ครับทีนี้พี่ผมขอถามนิดนึง พอพี่ ทำบ่อในที่ของตัวเองที่จะเลี้ยงทำฟาร์มอ่ะ
ใช่
แล้วเราไม่มีทุนไปต่อพี่ไปเจอเสื้อผ้าได้ไงครับการทำเสื้อผ้า
คือ ตอนที่ผม ตะเวนเป็นนักวิ่งมาราธอนแล้วนะ
ครับ
ตะเวนวิ่งไปทั่วประเทศเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยมี ประสบการณ์ในการ เห็นเขาจัดงานนะฮะงานนี้จัดแบบนี้แล้วงานนี้มีปัญหาแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไปบางงาน
ครับ
คือมันก็เหมือนคนขายกับผู้บริโภคนะเหมือนเราไปร้านอาหารนะ
ครับพี่
เราเป็นคนไปร้านอาหารนะเราไปกินปุ๊บเรารู้เลยไอ้ร้านนี้แม่งไม่อร่อยด้วยร้านนี้เหมือนกัน ผมไปงานวิ่งอ่ะงานนี้จัดดีงานนี้บกพร่องตรงนี้อะไรมันทำให้เรารู้หมดเลยไง ก็เลยอยากจะลองจัดงานวิ่งเองบ้าง
อืม
ผมก็เริ่มจากจัดงานวิ่ง งานแรกผมจัดที่ฉะเชิงเทรา นะฮะแล้วก็มาสระบุรีนะฮะพอเริ่มจัดงานวิ่งปุ๊บเนี่ยเราจะต้องผลิตเสื้อ
เพื่อแจกเขา
เพื่อแจกนักวิ่งนักวิ่งทุกคนที่สมัครเข้ามาก็จะแจกเสื้อวิ่งให้
คือจริงๆเราไปจ้างเขาผลิตไม่ได้พี่จ้างเขาทำอ่ะ
ก็นี่ไงไม่ผมจะพูดว่าผมไปจ้างเขาผลิตนี่ไง
อ๋อ
ผมก็ไปจ้างเขาผลิต นะ
แพง
พอผมไปจ้างเขาผลิตปุ๊บผม
ไม่ได้ดั่งใจหรือไง
คือ เริ่มเรียนรู้ว่า งานแรกไม่เท่าไหร่พองานสองงานสามเนี่ยมัน เขาทำช้าบ้างมีปัญหานู่นนี่บ้างนะฮะ
อ๋อไม่ทันไม่ทัน
ผมก็เลยเรียนรู้กันว่า การผลิตเสื้อเนี่ยมันทำยังไง
ครับ
นะฮะโดยการ ไปหาแหล่งซื้อผ้านะฮะแล้วก็เอาไปให้ร้านที่เขารับออกแบบนะฮะให้เขาทำแบบมา ตามใจเรา
ครับ
นะฮะแล้วก็เอาผ้าเราเนี่ยผลิตออกมาเป็นตัวนะฮะหลังจากเรียนรู้ลองผิดลองถูกอยู่พักหนึ่งผมก็สามารถที่จะ เรียกว่ารู้ขั้นตอนของมันแล้วนะฮะเราก็มา ตั้งร้านเอง นะฮะ
อืม
ซึ่งร้านเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมมาจ้างเขาเย็บผ้า
ครับ
นะฮะต่อมาเนี่ย ผม ก็มาเทคโอเวอร์ 3-4 ปีมาเนี้ย
ถึง 3-4ปีแล้วนะ
นะฮะประมาณ 61ประมาณปี 61 61 62 63 64ปีนี้เข้าปี65นะฮะผมก็ได้มาทำที่นี่โดย
ครับ
ตอนแรกเนี่ย มีงานวิ่งมาราธอนเนี่ยมันก็พออยู่ได้เพราะว่างานวิ่งมาราธอนเนี่ยมันจะมีเสื้อวิ่งเนี่ยอย่างน้อยเป็นพันตัว
ครับ
บางงาน 2,000 บางงาน 3,000 ตัว
ครับ
นะฮะซึ่งก็ถ้ามีงานทุกเดือนเหมือนเมื่อก่อนมันก็ไม่มีปัญหา
ครับ
นะฮะแต่ทีนี้มาประสบปัญหาด้านโควิด นะฮะก็เลยไม่มีงานวิ่ง
อ่าใช่พี่เพราะเขาวิ่งไม่ได้เขาจัดงาน
เมื่อไม่มีงานวิ่งปุ๊บ กูอยู่ไงวะเนี่ยแม่งค่าเช่าตึกเดือนละ 17,000 คือตึกเนี่ยมันเป็น2ห้อง
อือหือ ครับพี่
ห้องละ 8,500 ต่อเดือน
ครับ ครับ
นะฮะรวมกันก็เป็น 17,000 น้ำไฟ
ไหนจะน้ำไฟอีกอ่ะไหนจะค่าลูกน้องอีก
ทีนี้ลูกน้องที่เย็บจักรอีก เราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะไอ้เหี้ยกูจะอยู่ได้ไงวะแต่สิ่งหนึ่งคุณเชื่อไหมคุณนัทที่ มันอยู่ในจิตใจเราอ่ะ
ครับ
อันนี้มันไม่ทุกคนนะอันนี้พูดถึงสำหรับผมดีกว่า
อ่า
ก็คือการที่เราชีวิตเราเนี่ยผ่านคุกมาเนี่ย
อ่า
มันทำให้เรารู้ว่า ถ้าเรา จะไปจุดมุ่งหมายตรงนี้นะ
ครับ
อ่ะกูไปละ แม่งมีปัญหาอันนี้แล้วก็มีปัญหาตรงนี้ใช่ไหมแล้ว
คือมันจะมีบททดสอบเข้ามาเรื่อยๆครับพี่
มันจะมีบททดสอบมาเรื่อยๆ เราก็จะ บางครั้งเราก็ท้อกูไม่ไปละ บางครั้งเราก็ไปแต่ว่าไปติดอยู่แค่มันมี10ขั้นกูติดอยู่แค่ขั้นที่3กูก็ต้องเลิกละเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เราอยู่ในคุกเนี่ย
ครับ
มันผ่านเข้ามามันทำให้เรารู้ว่ามันไม่มีอะไรทุกอย่างหรอกโรยด้วยกลีบกุหลาบ
จริงพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้จักยอมรับมันแล้วเรารู้จักพลิกแพลงเราชีวิตเราก็จะผ่านมันไปได้นะฮะ คุณคิดดูว่า ต้นปี63อ่ะ
ครับ
โควิดมานะฮะไม่มีงานวิ่งไม่มีงานวิ่งไอ้เหี้ย กูทำไงเนี่ย ต้องเย็บผ้าโหล นะฮะเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยคือผ้าที่ขายในโบเบ้
ครับ ครับ
นะฮะค่าจ้างเย็บตัวละ7 บาท
ครับ
ค่าจ้างเย็บตัวละ7 บาท ค่าจ้างช่างจริงๆแบ่งกันแล้วเนี่ยเราจะเหลือตัวเราประมาณ2 บาท นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงอ่ะถ้าหากว่าเราไม่มีงานเสื้อกีฬาเข้ามา เราอยู่ไม่ได้
ครับพี่
ค่าเช่าแม่ง 17,000 17,000 นี่ค่าเช่า
ครับ ไหนนะค่าไฟอีก
ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำค่าไฟจากเป็นสิบสิบตัวเนี่ยใช้ไฟเท่าไหร่
<laughs> ใช่ครับพี่ใช่
แล้วทุกคนต้องใช้พัดลมด้วย
ใช่
จักรก็ต้องใช้ไฟด้วยเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่มีโควิดเหตุการณ์ปกติตรงเนี้ยมันไปได้สวย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกูต้องอยู่ให้ได้โดยการต้องไปผูกสัมพันธ์กับ
ต้องยื้อให้ได้อะเอาง่าย
subcontract ร้านอื่น นะซึ่งเราก็พอรู้จักอยู่แล้วโดยการที่ไปของานเขาทำ
ๆอืม
ปกติเย็บตัวละ7 บาทใช่ไหม นัดเย็บอยู่บ้านหนึ่งใช่ไหมผมนัดมีงาน แบ่งพี่เย็บสัก1,000-2,000 ตัวไหม6 บาทพี่ก็เย็บให้
อืม อ๋อ
ปกตินัดเนี่ย สมมุติว่านัดมีเถ้าแก่ใหญ่อยู่แล้วส่งให้นัด
ครับ
อาทิตย์ละ 5,000 ตัวเย็บอย่างเงี้ยนะ เย็บนัดก็ได้ตัวละ7 บาทใช่ไหม
ครับ
ได้จ่ายค่าแรงลูกน้องไปนัดก็จะได้ตัวละประมาณ2 บาทกว่าเหมือนกับผมเนี่ยทุกมันเป็นพื้น
ครับ คือเรารู้กันอยู่แล้ว
ทีนี้ผมบอกว่านัดช่วยพี่หน่อยวะ ขอเย็บ6 บาท นัดไม่ต้องทำหาอะไรเลยแบ่งมาให้พี่เย็บได้ละบาทหนึ่งเพราะฉะนั้นด้วยความที่เรามี
ได้แล้วบัตร
connection กันมีสายสัมพันธ์กันนัดก็แบ่งให้พี่เย็บ
อ่า
พี่ก็ขอจากนัดบ้างขอจากคนนู้นบ้างแล้วก็ เอามาให้ช่างเย็บแม้ว่าพี่จะได้ตัวละบาทกว่ามันไม่ได้2 บาทกว่าเหมือนเก่าแล้วแต่มันเลี้ยงช่างอยู่ได้เพราะฉะนั้นก็เลย
อ่า
ถูๆไถๆรอดมาได้อีกอย่างหนึ่งผมจะบอกนะนัทนะว่าตอนที่ผมอยู่ข้างในนะ ผมเนี่ย ได้เห็น นัทก็รู้ว่ามันจะมีพวกชาวต่างชาติ
ใช่ครับ
สิ่งยึดเหนี่ยวของชาวต่างชาติก็คือศาสนาคริสต์
ครับ
นะฮะพวกนี้เขาจะมีการเรียนพระคัมภีร์
ครับ
ทางจดหมายแล้วก็มีการเข้าโบสถ์กันทุกวันอาทิตย์มีกิจกรรม
ครับครับใช่ใช่ ใช่
ของศาสนาคริสต์
แต่ละศาสนาเขามีหมดอ่าอ่า
ผมเป็นคนหนึ่งที่ เป็นคริสเตียน
ครับ
อยู่ในนั้น
ครับ
ไม่ใช่ว่า กระแดะแม่งติดคุกไปเป็นคริสเตียนอะไร
ใช่ใช่
แต่มันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ผมไปศรัทธา
ครับ
นะฮะ ผมเขียนเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งไว้ในพ็อกเก็ตบุ๊ก เรื่องเล่าชาวคุกนะฮะ เรื่องสั้นที่ผมเขียนอันนั้นเขารวบรวม10เรื่องจากนักโทษเรือนจำคลองเปรม
ครับ
นะฮะเขียนเป็น รวบรวม10เรื่องเป็นพ็อกเก็ตบุ๊ก
ครับ
ของสำนักพิมพ์ อมรินทร์ปรินติ้ง สำนักพิมพ์ดังนะอมรินทร์นะฮะทุกวันนี้สามารถหาหลักฐานได้ด้วยว่า พ็อกเก็ตบุ๊กชื่อเรื่องเล่าชาวคุกนะฮะ
ครับ
ผมเขียนเรื่อง Son of God ก็คือบุตรของพระเจ้า นะฮะเขียนเรื่องเกี่ยวกับ ชีวิตการเป็นคริสเตียนของผมเนี่ยในคุกเนี่ย ไว้ในหนังสือเรื่องเล่าชาวคุกน่าจะเขียนเรื่องสั้นไป3เรื่องนะฮะ แล้วก็ขณะที่อยู่ในเรือนจำนี้ก็ยังเขียนบทความ ส่งไปให้นิตยสารฟิตโซนเกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับการ รักษาอาการบาดเจ็บของปลา
อืม
ต่างๆนะฮะความรู้เกี่ยวกับปลา
คือทางพี่ท่าน คือ จะบอกว่า พี่จ่าเนี่ย พี่จ่าหรือพี่สอหอคองเปรมละกัน เขา แบ่งปันไงอันไหนเขารู้เขาไม่หวงเขาแบ่งปันเพื่อให้คนอื่นเอาไปใช้ประโยชน์กับสิ่งที่เขารู้ได้
อ่าฮะ อือฮึ
ซึ่งถ้าคุณรู้แล้วก็รู้ไป
อือฮึ
ถ้าคุณยังไม่รู้คุณสามารถไปปรับใช้ได้จากที่พี่พูดมา
ก็
ตอนพี่อยู่ข้างในเนี่ยมันให้อะไรพี่มากมายเลย อยากให้พี่ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยว่า สิ่งที่พี่เห็นเป็นรูปธรรมสามารถมาปรับใช้ได้จากในคุกเพราะคุกเนี่ยโอเคเราเข้าไปเนี่ยเราเสียโอกาส เสียอะไรหลายๆอย่างแล้วสิ่งที่พี่คิดว่าพี่ได้ออกมาจากข้างในคืออะไรพี่โอเคหนึ่งเท่าที่ผมฟังเนี่ยศาสนาและ
อือฮึ อือฮึ
พี่ได้เจอศาสนาที่พี่คิดว่าใช่สำหรับตัวพี่ต้องการ
อือฮึ อือฮึ
ถูกต้องสำหรับตัวพี่ออกมาแล้วแล้วอะไรอีกพี่
สิ่งที่ได้นะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า
ใช่
การ ที่เราจะไปสู่จุดหมายเนี่ยนะฮะมันไม่ได้หมายความว่าความสำเร็จเนี่ยคือจุดหมาย
ครับ
แต่ในระหว่างทางเนี่ยเราจะ ผ่านมันไปได้ยังไงมากกว่า
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจะผ่านมันไปได้เนี่ยพอเราเจอปัญหาเนี่ยบางคนนะ เวลาจะทำอย่างผมเนี่ยที่บอกว่า ทำเสื้อกีฬาอยู่ดีๆ
ครับ
พอเจอโควิดแม่งไม่มีงานวิ่งแล้วไม่มีรายได้แล้วกูตายอย่างเดียวกูไปนั่งเศร้าไอ้เหี้ยกูจะทำไงวะแต่เรามีเครื่องมือเรามีลูกน้องเราต้องเย็บผ้ามันไม่มีผ้ากีฬาเราก็ต้องไปหาผ้าอย่างอื่นมาเย็บ
พระอื่น อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีช่องทางอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องหาทางเมื่อเราไม่รู้จะหาทางไหนเราก็หาคนไงคนที่เรารู้จักไงเราไปคุยกับเขาดิ
อื
แล้วก็
ม
การที่ไปคุยกับเขาเนี่ย ทุกอย่างทุกเรื่อง เราต้องมีผลประโยชน์ให้กับเขา
ครับ
นัดเย็บอยู่7 บาทผมก็เย็บอยู่7 บาท
ครับ
แต่ผมบอกว่านัด ขอพี่แบ่งพี่เย็บหน่อย พี่เอา6 บาท
อืม
นัดไม่ต้องทำอะไรก็ได้บาทหนึ่ง ปกติเถ้าแก่มาส่งนัดอาทิตย์ละ 5,000 ใช่ไหมนัดก็ขอเขาเป็นอาทิตย์ละ 6,000 ก็พอละ
เอามาเผื่อพี่ 1,000
เอามาเผื่อพี่1,000นัดก็ได้1,000
อ่า
บาท
อ่า
ไม่ต้องทำเฮี้ยไม่ต้องทำเฮี้ยอะไรได้บาทหนึ่ง
คือง่ายนะ ใช่ไม่ง่ายนะ
พี่เอาผลประโยชน์มาให้นัดด้วยถูกต้องไหม
อ่าง่ายนะ
นัดแค่ช่วยพี่
ของานมาเพิ่มอีก1,000
ของานมาให้เผื่อพี่ก็แค่นั้นแหละ
ก็เนี่ยครับอยากให้พี่ฝาก และให้กำลังใจคนที่กำลังออกมาไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่เราที่ออกมาแล้วจะ
อืม
บางคนอาจจะเจอบททดสอบหรืออาจจะคิดว่า กูไม่มีงานทำแล้ว
อืม
สังคมให้โอกาสออกมาก็โควิด อะไรอย่างเงี้ยพี่อยากจะฝากอะไรครับ
อ๋อ สิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะฝาก
ครับ
นะคนเอาคนที่เป็นอดีตนักโทษก่อนนะ
ครับ
สิ่งหนึ่งเลยก็คือโอกาสนะฮะ หลายคนจะบอกว่าแม่งออกมาสังคมไม่ให้โอกาสกูเลยไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ แถม ญาติพี่น้องหรือว่าคนในแหล่งชุมชนที่กูอยู่ก็ไม่คบกูไม่คุยกับกูไม่อะไรเงี้ยคือ ชีวิตกูเนี่ยหมดละไม่มีโอกาสแล้วจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะคนคุกหรอกครับ ทุกคนมนุษย์ทุกคนเลย โอกาสละ มันมีเหมือนกันหมดแหละเพียงแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยคุณต้องให้โอกาสตัวเองก่อน
ครับ ผมชอบคำนี้มาก
เพราะว่า คุณน่ะ จะไปรอให้ ที่นู่นที่นี่เขามาให้โอกาสคุณน่ะมันเป็นไปไม่ได้คุณน่ะต้องเสาะแสวงหาโอกาสแล้วตรงไหนที่คุณสามารถที่จะเข้าได้คุณก็ยึดมันส่วนตรงไหนที่คุณไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคคุณก็เปลี่ยนไปที่อื่น
คุณก็ถอยออกมา
ก็แค่นั้น คุณก็แค่นั้นเองสิ่งหนึ่งเลยคือเราต้องให้โอกาสตัวเองก่อน นะฮะแล้วเราคิดอยากทำแล้วเราก็ต้องไปทำด้วยนะไม่ใช่คิดอย่างเดียวแล้วก็ฝัน
คิดอย่างเดียวเสร็จแล้วไม่ทำ
ฝันอย่างเดียวไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องลงมือทำด้วย
ครับ
และต้องคิดอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยบางที ความสำเร็จไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันจะอยู่ระหว่างทางเนี่ย และก็ไม่ต้องไปคิดว่าเป้าหมายคือจุดสำคัญคือจุดไคลแม็กซ์คือจุดประสบความสำเร็จเพราะว่ากว่าคุณจะถึงมันอ่ะคุณจะต้องผ่านอะไร แล้วคุณจะต้องบริหารจัดการสิ่งที่คุณผ่านไปอ่ะยังไงนะฮะบางทีคุณอาจจะไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเพราะนั้นคุณก็อาจจะยึดตรงนี้ซะเลยแล้วก็ไม่ได้ไปถึงจุดหมายนั้นหรอก
ครับ ยังไง
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าเปลี่ยนเป้าหมายคำว่าได้เปรียบมันไม่ใช่ทั้งหมดทุกคนนะผมพูดถึงผม
ครับ ครับ
ได้เปรียบ ก็คือ สภาพจิตใจอ่ะมันเคยผ่านนัดก็เคยมา
คือ
เคยผ่านความหวังว่าจะได้
แล้วแม่งไม่ได้
แม่งก็ไม่ได้ความหวังว่ามันจะให้
แม่งก็ไม่ให้แต่เราไม่พูดถึงว่าอะไรนะ
แม่งก็ไม่ให้ เราก็ยังผ่านมันมาได้
<laughs> พี่ ผ่านอะไรมาเยอะแยะประสบความสำเร็จพอสมควร หรือแทบจะดีเลยกับคนหลายๆคน ให้ข้อคิดดีมาก ฝากผลงานหน่อยพี่ จะติดตามพี่ได้ทางไหน จะสั่งเสื้อผ้าได้ทางไหนอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างที่พี่ทำอ่ะ
อ๋อ
ฝากหน่อยครับ
ก็ ตอนนี้นะฮะผมเปิด
กล้องนี้พี่
ช่อง TikTok ก็พิมพ์เข้าไปเลยฮะสหคลองเปรม
ภาษาไทย
นะฮะ ภาษาไทยสหคลองเปรม
ครับผม
แล้วก็มีช่อง TikTok อีกช่องหนึ่งก็คือทำเกี่ยวกับ เรื่องวิ่งก็คือ K Running ตัว K แล้วก็ Running
เคพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมครับ
K พิมพ์ไปเลย K Running นะฮะ
อ่าฮะ
ก็จะขึ้นมาเป็นช่อง TikTok ร้านนะฮะ
สั่งเสื้อผ้าทำเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้
ชื่อ ร้านนี้ชื่อร้าน KR Sport นะฮะมีใบอนุญาตจดทะเบียนพาณิชย์นะครับผม
มีอะไรโทรมาปรึกษาเรื่องการทำชุดกีฬาหรือผมจะทำชุดกีฬาฟุตบอลผมจะทำบอลแข่ง
นอกจากชุดเสื้อกีฬาแล้วนะฮะยังเป็นเสื้อ
มาปรึกษา
ที่เราใส่เล่นพวกเสื้อยืดผ้าคอตตอนถ้าเป็นผ้ายืดเรียกว่าเสื้อยืดเสื้อกีฬาดีกว่าทำได้หมดหรือจะเป็นเสื้อโปโล อันนี้ก็เสื้อที่ผลิตเองนะฮะ
สวยนะพี่
เสื้อโปโลนะฮะเสื้อยืดเสื้อกีฬาหรือว่า มีงานด่วนนะฮะงานบวชงานแต่งงานวันเกิดที่ต้องการเอาไปแจกนะฮะเดี๋ยวนี้มี
เสื้อทีมอ่ะง่ายแบบ อุปสมบทในกอ
ถูกต้องนะฮะ
อย่างนี้ใช่ไหมพี่ประมาณนี้ใช่ไหม
ก็ ติดต่อมาที่นี่ได้นะฮะเบอร์โทรศัพท์ 064-196-1542 ร้าน KR Sport นะฮะพิมพ์เข้าไปในFacebook Fanpage ก็ได้นะฮะ KR Sport นะฮะ รับผลิตเสื้อวิ่ง เสื้อทีมราคาถูก
EP นี้นะครับ จะเกิดขึ้นไม่ได้ต้องขอขอบคุณนี่พอดีเลยพี่จะรีโนเวทร้าน A&P Card Design นะครับบริการทุกระดับประทับใจบริการเหมือนคานตามกันออกมาเกี่ยวกับงานกระจกเลยพี่กระจกอลูมิเนียมรีโนเวท
อืม
ครับสนใจติดต่อไปได้ตามเบอร์นี้นะจ๊ะมีส่วนลดพิเศษเหมือนกัน สำหรับ EP นี้ต้องขอบคุณมากพี่ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมอยากให้เราไปคุยเรื่องของใครเรื่องอะไรเราจะไปคุยให้สำหรับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
EP นี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ